สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความภาคภูมิใจของขนมไทยเรานะครับ แน่นอนว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีอาหารการกินเยอะ ไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวาน ซึ่ง ชาวต่างชาติที่เขาได้มาก็คงจะแปลกใจนะครับ ว่าโอ้โหทำไมมันมีอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าแน่นอนก็ติดใจบางอย่างอาจจะถูกปากเขาบางอย่างก็อาจจะไม่ถูกปากก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของขนมครกไทยที่กลายเป็นกระแสเลยทีเดียวนะครับ มีการพูดถึงโดยเฉพาะทางฝั่งสหรัฐนะครับนิยมกินมากๆ <laughs> ก็คือคนไทยที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ก็คือในสหรัฐนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคนสหรัฐด้วยกันเมื่อมีการกินแล้วก็คงจะติดใจ ก็กลายเป็นสินค้าขายดีจนของขาดสต็อกใน store ชื่อดังของอเมริกา โดยเหตุนี้นะครับทำให้ขนมครกไทยกลายเป็นไวรัลที่ถูกจับจ้องแย่งชิงกันอยู่ในอเมริกาเลย ก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่มกราคมช่วงปลายเดือนนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะยังเป็นกระแสอยู่ก็ได้แต่ก็คือแน่นอนว่า ก็คงจะถูกปากทางชาวต่างชาติมากๆ เขาก็เลยชอบ ล่าสุดก็มีกระแสความต้องการขนมครกยี่ห้อหนึ่งที่มีชื่อว่า Trader Joe's ขนมครกไทย Coconut Pancake ขายอยู่บน shelf วางสินค้าของ Trader Joe ซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตในสหรัฐอเมริกา ซึ่งขายดีเป็นอย่างมาก จนทำให้บางสาขาสินค้าขนมครกนั้นได้ขาดสต็อกไปเป็นที่เรียบร้อย ที่มาของกระแสดังกล่าวเกิดขึ้นในกลุ่มคนไทย Facebook กินอยู่อย่างไทยในต่างแดนได้มาแชร์เรื่องราวและรีวิวขนมครกยี่ห้อ อันนี้นะครับกระแส fever ขนมครกในอเมริกากำลังระบาดหนัก Trader Joe สาขาแถวบ้านสต็อกสินค้าไม่ทันต้องเล่นไปซื้อต่างสาขารวม 2 วันซื้อไป 18 กล่องแล้วค่ะเพื่อนๆ โพสต์ดังกล่าวทำให้สมาชิกในกลุ่มของคนไทยนะครับที่อยู่ใน Facebook กินอยู่อย่างไทยในต่างแดน ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันในเพจอย่างต่อเนื่อง เช่น อร่อยจริง confirm ค่ะ หนานุ่มเบาไม่แน่นเหมือนสูตรโบราณ แต่ก็ไม่บางแบบสูตรสมัยใหม่เกินต้าน <laughs> ต้องไปจัดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของขนม Trader Joe's ขนมครกไทย Coconut Pancakes นะครับ นอกจากนี้ IG นะครับของทาง Trader Joe's Treasure Hunt ซึ่งเป็น Account Fanpage ของ Trader Joe ที่ชอบนำสินค้าใหม่ๆมาแบ่งปันโดยจะมีรีวิวจากผู้ได้ทดลองทานจริงๆ ก็จะมีการแชร์ภาพสินค้าขนมครกนะครับ ต่างๆก็จากกล่องนั้นนั่นแหละ ซึ่งก็มีกระแสตอบรับที่ดีจากชาวอเมริกันด้วย ก็เรียกว่าเป็นที่ฮอตฮิตในอเมริกากันเลยทีเดียว โดยขนม Trader Joe's ขนมครกเนี่ยครับก็จะมี จำหน่ายราคาอยู่ที่ 3.29 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 117 บาท ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 180 กรัม ซึ่งผู้นำเข้าก็เป็น Trader Joe's นะครับ ซึ่งมีเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตขายอาหารและของชำชื่อดังในสหรัฐ มีจำหน่ายกว่า 500 สาขาทั่วประเทศในสหรัฐอเมริกา ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเลยทีเดียวนะครับที่อาหารของเราเป็นที่ฮอตฮิตในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นชาวอเมริกันเองหรือชาวไทยที่อยู่ในอเมริกานะครับเพราะว่าขนมพื้นบ้านเนี่ยอย่างขนมครกนี่คือกินอร่อยจริงๆ <laughs> ใครๆที่ได้กินก็คงจะติดใจไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นเก่าก็ตาม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ